เดี๋ยวเราจะใช้ จะรีวิวการ test เครื่อง UNI-T 5 UT501A เป็นเครื่องInsulation Resistance Tester ก็คือเครื่อง Make Ohm อ่ะ คือวัดค่าความเป็นฉนวนของสายหรือมอเตอร์ ตอนนี้คือเราจะ test กับปั๊ม Mitsubishi ตัวนี้เป็น Mitsu 1แรง Single Phase ตอนนี้เนี่ย วิธีการ test ก็คือว่า เราจะต่อสายสีแดงเข้าด้านซ้ายด้านนอกนะมันมี4รูสีดำเข้าด้านขวาก็คือเป็นด้าน ground อันนี้ ground อันนี้เป็น ด้านลาย โอเคตอนนี้จะ test กับปั๊มมิตซู2แรงเนี่ยต้องใช้ปรับไปที่ย่าน500โวลต์ แล้วก็ต่อสายเข้ากับ สีดำเข้ากับ ground แล้วก็ สีแดงเนี่ย เข้ากับ ขั้วลายอันนี้มันเป็น line กับ neutral เวลาวัดต้องวัด คู่นี้1ครั้งแล้วก็วัดคู่นี้อีก1ครั้งต้องวัด2ครั้ง ก็คือพอต่อสายเข้าเรียบร้อย อย่าให้มันชนกันนะระวังอย่าให้มันชนกันนิดนึง โอเคพอต่อเรียบร้อยปั๊บ ปรับโวลต์มาที่ย่าน500โวลต์ พอปรับมาที่500โวลต์ปั๊บแล้วก็กดปุ่มสีแดงกดปุ่มตัว test กดปุ่มได้เลย ตอนนี้ต้องรอแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่ 2.46 กิกะโอห์ม G H G โอห์มเนี่ยคือเป็นกิกะโอห์ม ไปถึง3ละอันนี้คือค่าความเป็นฉนวนยิ่งเยอะยิ่งดีตอนนี้ก็คือในสเปคของแคตตาล็อกของเขาเนี่ยเขาระบุเท่าไหร่ก็คือนี่ เขาให้ใช้ไฟ500โวลต์ DC test ก็คือใช้โวลต์เนี่ย test ค่าความต้านทานเนี่ย เขาบอกให้ไม่น้อยกว่า20เมกะโอห์ม20เมกะโอห์มก็คือว่า 1,000 เมกะโอห์มเท่ากับ1กิกะโอห์มตอนนี้มันมีมากกว่ามันมีมากถึง3จุดกว่า3จุดก็เท่ากับ 3,170 เมกะโอห์ม ถ้าแปลงหน่วยนะ ก็จริงๆเราต้องการแค่ไม่น้อยกว่า20เมกะโอห์มอันนี้แสดงว่ามันค่าความต้านทานมันเยอะมากเหลือเฟือเลย ก็คือแสดงว่าอันนี้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะลองตัวที่มันใช้ไม่ได้ดู ไปลองหาปั๊มตัวไหนมา นี่คือปั๊มตัวที่3นะครับอีกปั๊มที่4อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย แซ็กซอนปั๊ม ตอนนี้วัดค่าความเป็นฉนวนของมันโอเคต่อเรียบร้อยเหมือนเดิม ปรับไปที่ย่าน500แล้วกด test อ๋อได้ครับ 1.8 1.9 กิกะโอห์มก็ประมาณ 1,900 เมกะโอห์ม ได้ถึง 2,000 เลย โอเคแสดงว่าค่าความฉนวนเป็นตัวนี้ยังสูงอยู่ใช้งานได้ โอเค เมื่อกี้เรา test แล้วนะ ก็คือ ได้ 743 เมกะโอห์ม ก็คือเป็นปั๊มตัว โซนิก เป็นโซนิกขนาดSP 638 ตัวนี้เป็นปั๊มใหม่เลย เมื่อกี้พอดีเรา test ไปละ เลยขี้เกียจ มา connect อีกรอบหนึ่ง ของใหม่จะได้ค่านี้ 743